ดูธรรมชาติเจ้า นกอีแพรดอกดำนะ อยู่ในสวนเนี่ย เขามีความสุขฮะดูฮะ ดูเพลิดเพลินฮะ เขามีความสุข ก็ ไล่จิบแมลงกินแมลงแถวนี้แหละนะ แต่ว่า เห็นอาการอย่างนี้ไม่ใช่อะไรนะ เขาจะ เหมือนกับเป็นอาการที่เขาจีบสาวอะนะ นี่ให้ดูอีก เนี่ยมาดูใกล้ๆกันใกล้ๆกันนี่ นี่จะมีอีกตัวหนึ่งนะเนี่ย เหมือนกับว่าเขา ทักทายกันเขาจีบกันอะไรประมาณนั้นนะ ธรรมชาติของนกน่ารักนะฮะ มุมหนึ่งนะ โน่นเขาก็จะอยู่นะตรงนู้น ตัวหนึ่ง ก็จะบินโฉบไปโฉบมา หยอกล้อกันเนี่ยอีกตัวหนึ่งก็จะอยู่มุมนี้ เนี่ย ก็อยากจะให้เห็นนะสองมุมฮะ สามมุมที่ เจ้านกน้อยเนี่ยน่าน่าจะ จีบกันน่าจะจีบกันอะไรประมาณนั้นนะ ดู เนี่ยนะทางนู้นก็บินทางนี้ก็บิน โดดไปโดดมาฮะ นี่แหละคือ ธรรมชาติของ นก อีแพรดอกดำนะฮะ หรือว่านกหางพัดนะ ทางนู้นก็บิน ส่วนเสียงนกที่ได้ยินกิ๊บกิ๊บกิ๊บคือเสียงนกกระจิบ ก็คอยกินแมลงกินหนอนอยู่แถวนี้แหละ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ